มาดูเกมที่สนาม อาคารกีฬาหนึ่งมสวองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ รองจ่าฝูงแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือน ราชภัฏเพชรบุรีอันดับเจ็ดครับ เปิดเกมมาเป็นเจ้าถิ่นได้เคลียร์บอลก่อนนะครับ นี่จังหวะ kick in ขึ้นมาของอารุธ จ่ายให้ธนวัฒน์วิ่งมากดของจุตินันท์รักษาทรัพย์หนึ่งต่อศูนย์ครับให้เจ้าถิ่นขึ้นนำไม่ถึงนาทีครับ ได้เฮก่อนครับเกมนี้ นี่ครับหลอกยิงแล้วให้ธนวัฒน์เคลียร์แล้ววิ่งมาฉีดยาลูกนี้ติดสายก้อยแล้วเสียบมุมเข้าไปเลยครับ จุตินันท์รักษาทรัพย์คมกริบเลยครับ ลุยขึ้นมาของทางราชภัฏเพชรบุรีธนทรเปิดเข้ากลางติดเซฟของทางอารุธครับ นี่ครับจะดีดเข้ากลางครับมีมือซ้ายแล้วครับที่พุ่งปัดไว้ได้ครับอารุธ ดึงหลอกของทางลูคัสจะลุยลูกนี้บอลมาไม่เข้าใจกันแล้วเรียบร้อยครับกฤษณะกิ่งกังวานยิงให้แบล็คเพิร์ลหนีห่างสองประตูต่อศูนย์ครับ นาทีสิบสามนะครับลูกที่สองนี่แหละครับไม่เข้าใจกันเองครับแนวรับของทางราชภัฏเพชรบุรี แล้วก็เจอฉกปาดหน้าไปเลยครับทางกฤษณะโล่งๆแบบนี้ก็ไม่พลาดครับ แบล็คเพิร์ลมาอีกครั้งกฤษณะให้ ที่ลูคัสงัดข้ามมากฤษณะวันเล่แล้วมาชาร์จที่อัสดาวุฒิแจ้งคดเป็นสามต่อศูนย์ครับ นาทีสิบห้าเจ้าถิ่นก็ได้เพิ่มอีกลูกครับนี่ครับวอลเล่แบบไม่ต้องจับครับเปิดยัดมาอัดเข้าหน้าแข้งของทางอัสดาวุฒิเลยครับ ยิงสองนัดติดครับ อัสดาวุฒิแจ้งคดครับ มีจังหวะ ขึ้นมาของทางราชภัฏเพชรบุรีจ่ายไม่ดีเข้าทางแล้วยิงอัดตรงนี้ธนวัฒน์เกิดบางระจันเป็นสี่ต่อศูนย์ครับ โอ้อยู่ๆก็ส้มหล่นมาให้ครับ กวินแก้วประเสริฐที่ไปพลาดแล้วครับจ่ายสั้นแล้วเจอธนวัฒน์ยิงเข้ามาโดนขาของกวินซ้ำอีกทีครับ บอลเนี่ยเข้าประตูไปครับ นี่ครับประตูที่สิบเอ็ดของทางเจ้ามิวด้วยครับธนวัฒน์ เปิด มาให้แล้วก็โดนยิงสวนครับ กำลังจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังปรับเกมมาใหม่ครับเพชรบุรีเปิดมาสองนาทีเปิดมาตรงนี้เปิดของทางกอยส์ครับ เป็นจรูนเดชที่พยายามจะเข้ามาสกัดครับเนี่ยพยายามจะฝ่าวงล้อมและเปิดยัดตรงนี้ สกัดผิดเหลี่ยมแล้วครับทางเจ้าหม่ำ หนึ่งต่อสี่ครับทีมเยือนที่เปิดมาด้วยเกม power play ในครึ่งหลังนะครับแล้วก็ไล่มาครับ นาทียี่สิบสอง มาต่อเนื่องครับ มาว่าเที่ยวนี้เล่น power play ต่อครับแล้วก็พรมงคลครับไม่ต้องจับแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ ห้าต่อหนึ่งครับนาทียี่สิบห้าเป็นเจ้าถิ่นมาบวกเพิ่มอีกลูกครับ เตะบอลแรกเนี่ยไปติดทางคามาโก้นะครับแต่ว่ามาเข้าทางพอดีครับพรมงคล นี่ครับไม่จับเลยครับยิงโอ้โหวางเท้ายิงได้แม่นมากครับ เนี่ยตัดกลับมาอีกทีเนี่ยนาทีเดียวกันเลยครับ ราชภัฏฮึดขึ้นมาอีกครั้งครับ เป็นเฟรดิกกอยส์ครับที่ยิงไล่มาสองต่อห้าครับ โอ้ไม่ให้หนีห่างนานครับเพชรบุรี นี่ครับโดนเล่นงานที่เสาแรกครับทางอารุธ ฉีดยาแบบเรียดๆเข้าไปเลยครับเสียบมุมพอดีครับกอยส์ แล้วก็เดินเครื่อง power play บุกต่อครับหลังจากได้ประตู สองห้า ครับเปิดมาลูกนี้ ณัฐพลพรหมมาลีครับ เข้าชาร์จนี่จังหวะจะเดินให้มาตวัดจังหวะเดียวของกอยส์ครับแล้วก็ณัฐพลที่เตะแบบเฉือนๆครับ ยกข้ามมารุดแล้วก็บอลติดใสเข้าประตูไปครับ สามต่อห้าเริ่มจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ เกมของทางราชภัฏเพชรบุรีขามาโก้ยิงลูกนี้ติดบล็อกทางอารุธครับ มาโอกาสเนี่ยเพิ่มมาต่อเนื่องเลยครับในจังหวะได้ตั้งป้อม ของลุยส์คามาโก้ อารุธก็โวยเพื่อนเหมือนกันครับมาเปิดพื้นที่ให้ยิงแบบนี้ จะพยายามจะเตะแล้วไปติดครับติดทางธนทรไต่เส้นแล้วเปิดอัดเข้ามาแล้วชาร์จเข้าไปครับอดินันท์มูลทรัพย์ครับยิงให้ราชภัฏเพชรบุรีไล่มาสี่ประตูต่อห้าโอ้โหเกมนี้เข้มข้นมากครับช่วงท้าย นี่ครับจังหวะที่พลิ้วหนีมาได้ของทางธนทรครับ โอ้ไปเสียท่าครับทางกฤษณะ ท้ายเกมเกือบได้ครับ นี่เป็นจังหวะที่ขวาของจรุนเดชจะฝังทางเพชรบุรีแต่ว่าเจริญที่ ยืนขวางไว้ได้แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ จบเกมครับ แบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ด เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ ราชภัฏเพชรบุรีไปแบบสุดมันเลยครับห้าประตูต่อสี่แล้วก็เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมคู่นี้ครับวันนี้ผมธนพงษ์ขวัญแก้วและทีมงานถ่ายทอดสดลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ